สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการปรับพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยค่ะในเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามค่ะ การแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับการคูณพหุนามนะคะแล้วก็เรื่องอะไรคะเลขยกกำลังนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็จะมีคลิปสามคลิปด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือให้เราไปดูเรื่องเลขยกกำลังนะคะสองเรื่องการคูณพหุนามแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องนี้แหละค่ะก็คือเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะติวเตอร์หญิงก็ได้แยกเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าถ้าทำเป็นคลิปเดียวยาวเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้น่าเบื่อเกินไปเนาะติวเตอร์หญิงก็เลยแยกมาให้นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะคะแล้วก็ทำความเข้าใจค่ะเราก็มาดูเลยเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะสำหรับกพนะคะข้อสอบกพเขาก็จะออกเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวค่ะคืออะไรก็คือพหุนามที่มีดีกรีสองแล้วก็มีตัวแปรเดียวค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะก็คือแต่ละพจน์นะคะมีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มจะเขียนในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c ค่ะเมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวนะคะที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ x เป็นตัวแปรนะคะและเพื่อความสะดวกนะคะในการหาข้อสรุปของวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะก็จะเรียกนะคะ ax กำลังสองว่าพจน์หน้าค่ะ เรียก bx ว่าพจน์อะไรคะพจน์กลาง และเรียก c ว่าพจน์หลังค่ะซึ่งสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามในรูปนี้ได้นะคะโดยอาศัยแนวคิดจากการหาผลคูณของพหุนามดังนี้ค่ะติวเตอร์หญิงก็จะลอกมาเลยนะคะอันนี้ก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะเราก็จะมา แยกตัวประกอบของพหุนามนะคะโดยมีวิธีดังนี้นะคะเพื่อความเข้าใจนะคะติวเตอร์หญิงขอยกตัวอย่างแล้วก็เราก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะจงแยกตัวประกอบของนะคะ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวกสองนะคะเราจะมีขั้นตอนการทำทั้งหมดสามขั้นตอนนะคะดังนี้ ขั้นที่หนึ่งก็คือแยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์นะคะอ่าเราแยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์ลืมหรือยังว่าตัวไหนคือพจน์หน้าพจน์หน้าก็คือ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้นะคะเขาให้แยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์นะคะก็คือเป็นวงเล็บแบบนี้ค่ะ ซึ่งการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะถ้าใครจำได้ในคลิปที่แล้วก็คือเรื่องการคูณพหุนามค่ะมันก็คือการทำกลับกันนั่นเองนะคะการคูณพหุนามก็คือเขาจะให้พจน์มาสองพจน์แบบนี้นะคะและให้เราคูณพหุนามโดยคำตอบของการคูณพหุนามก็คือตัวนี้นะคะที่ติวเตอร์หญิงวงกลมไว้นะคะ ในส่วนของการแยกตัวประกอบของพหุนามก็ทำกลับกันกับการคูณค่ะก็คือเขาให้สมการนะคะ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวกสองให้เราแยกตัวประกอบออกมาเป็นสองพจน์แบบนี้นะคะก็คือการทำกลับกันนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการคูณพหุนามกับการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะก็คือเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าเรากลับ กลับวิธีการหากันแค่นั้นนะคะอ่ะเรากลับเข้ามาสู่เรื่อง การแยกตัวประกอบขั้นที่หนึ่งก็คือแยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์ใช่ไหมคะโอเคพจน์หน้าพจน์หน้าคือตัวไหนเอ่ยคือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมคะเราจะแยกพจน์หน้าก็คือ เราจะต้องหาพจน์หน้ามาใส่ตรงนี้ค่ะอ่าที่ติวเตอร์หญิงขีดเส้นใต้ตรงนี้คือพจน์หน้านะคะ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองเกิดจากอะไรคูณอะไรคะ ห้า เอ็กซ์ กับ x ใช่ไหมคะ ห้า เอ็กซ์ คูณ x อันนี้เครื่องหมายคูณนะ ห้า เอ็กซ์ คูณ x ได้เท่าไหร่ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมคะลืมหรือยังก็คือ x ก็คือถ้า ตัวฐานนะคะฐานเท่ากันชี้กำลังเท่ากันอันนี้ก็เปรียบเสมือนชี้กำลังหนึ่งนะคะชี้กำลังนะคะฐานเท่ากันแล้วก็มีเลขชี้กำลังให้เอา ฐานยุบฐานไว้ยุตัวเดียวก็คือเป็น x แล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมคะเราก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ก็จะได้ตรงนี้นะคะ คือพจน์หน้าเพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ ห้า เอ็กซ์ นะคะตรงนี้แล้วก็ x ตรงพจน์หลังนะคะอ่าพอเราแยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์แล้วนะคะไปดูขั้นตอนที่สองเลย ขั้นตอนที่สองก็คือให้แยกพจน์ท้ายออกเป็นสองจำนวนคูณกันค่ะเหมือนขั้นตอนแรกที่เขาให้แยกพจน์หน้านะคะทีนี้ขั้นตอนที่สองไปที่พจน์ท้ายมาดูซิพจน์ท้ายคือพจน์ไหนนะคะพจน์ท้ายก็คือเลขสองนั่นเองค่ะพจน์ท้ายนะคะอ่ะสองอันในที่นี้คือบวกสองนะคะเพราะว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้าเขาบอกว่าให้แยกเป็นสองจำนวนคูณกันมันจะได้อะไรบ้างคะสองเกิดจากอะไรหนึ่งคูณสองใช่ไหมคะได้สองมีตัวอื่นอีกไหมสองคูณหนึ่ง ก็ได้สองค่ะ บวกคูณบวกได้บวกอ่ะมันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือลบคูณลบได้บวกใช่ไหมคะก็คือ ลบหนึ่งคูณ ลบสอง ก็ได้เท่าไหร่คะ ลบคูณลบได้บวกนะคะก็ได้สองแล้วก็กลับกันลบสอง คูณลบหนึ่ง ก็ได้สองนะคะ มันมีตั้งสี่ตัวนะคะอ่ะหนึ่งใช่ไหมคะเราจะเอาตัวไหนล่ะเพื่อที่จะมาใส่นะคะมาใส่ในพจน์หน้ากับพจน์หลังตัวอย่างแรกเนาะติวเตอร์หญิงจะขอใส่ใส่ทั้งสี่ตัวเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจได้นะคะว่าควรที่จะเลือกตัวที่เป็น ตัวบวกหรือตัวลบนะคะอ่ะเรามาดูเลย ติวเตอร์หญิงขอใส่ทั้งสี่วิธีเลยนะ ห้า เอ็กซ์ ตรงนี้ x นะคะอ่ะอันนี้ ขีดตรงนี้ค่ะ เราก็ใส่พจน์หน้ากับพจน์หลังทั้งสี่ตัวเลยนะอ่ะอันแรกก็คือหนึ่งคูณสองใช่ไหมคะเราก็เอาหนึ่งตรงนี้ค่ะหนึ่งคูณสองก็คือบวกใช่ไหมบวกหนึ่งคูณบวกสองก็คือบวก หนึ่งนะคะอันนี้บวกสองวิธีที่สองก็คือ สองคูณหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้ก็บวกสองอ่ะอันนี้ก็บวกหนึ่งนะคะ อันที่สามก็คือลบหนึ่งคูณลบสองอันนี้ก็ลบหนึ่งตรงนี้นะคะลบสองนะคะวิธีที่สี่ก็คือลบสองคูณลบหนึ่งก็ลบสองใส่พจน์หน้านะคะลบหนึ่งใส่พจน์หลังนะคะทำไมเราลองสี่วิธีเพราะว่าสี่วิธีเนี่ยมันก็คือพจน์หลังคือบวกสองใช่ไหมคะเราหาวิธีไหนบ้างที่จะได้บวกสองก็คือหนึ่งคูณสอง สองคูณหนึ่งลบหนึ่งคูณลบสองลบสองคูณลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ลองสี่วิธีเลยนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเลขตัวไหนถูกเราก็ดูที่พจน์กลางนะคะอ่ะเรามาดูขั้นตอนที่สามเลยขั้นตอนที่สามเขาบอกว่าให้หาพจน์กลางจากขั้นตอนที่สองอ่าวิธีการก็คือให้นำใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลนะคะแล้วได้เท่ากับพจน์กลางก็คือได้เท่ากับเท่าไหร่คะพจน์กลางกลับไปดูโจทย์ค่ะพจน์กลางคือเท่าไหร่ พจน์กลางคือลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะอ่าถ้าเรานะคะเอาใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลแล้วได้เท่ากับพจน์กลางคือ ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ตัวนั้นคือคำตอบค่ะอ่ะเราไปดูเลยสี่ตัวที่ติวเตอร์หญิง พาพวกเราทำนะว่าเราจะเลือกตัวไหน เรามาดูตัวแรกนะคะสมการแรกนะคะที่เราเลือกตรงนี้ค่ะใกล้คูณใกล้ใช่ไหมคะเราก็เอาใกล้คูณใกล้ตรงนี้นะคะใกล้คูณใกล้หมายถึงอะไรหมายถึงพจน์หน้ากับพจน์หลังเลขระหว่างพจน์หน้ากับพจน์หลังตัวไหนที่มันใกล้กว่าใกล้กันนะคะพจน์หน้ากับพจน์หลังก็คือเลขบวกหนึ่งกับ x ใช่ไหมคะแล้วไกลคูณไกลล่ะก็คือระหว่างพจน์หน้ากับพจน์หลังนะก็คือ ห้า เอ็กซ์ มันไกลมากที่สุดกับตัวไหนมันไกลกับบวกสองค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ ทำเลยนะคะใกล้คูณใกล้ก่อนนะบวกหนึ่งคูณ x เป็น บวก หนึ่ง เอ็กซ์ นะ แล้วไกลคูณไกลล่ะ ห้า เอ็กซ์ คูณสองเป็นห้าคูณสองเป็นสิบเป็น สิบ เอ็กซ์ นะคะก็คือบวกนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็เอาบวกกันนะอย่าลืมนะขั้นตอนที่สามเขาบอกว่าใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลแล้วได้เท่ากับพจน์กลางตัวนั้นคือคำตอบที่ถูกต้องอ่ะบวก หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับบวก สิบ เอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่คะบวกได้คำตอบเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ ได้เท่ากับพจน์กลางไหมเรากลับไปดูพจน์กลางของเราคือลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ แต่ตัวนี้เราได้บวก สิบเอ็ด เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่กากบาททิ้งไปอ่ะเรามาดูอันที่สองที่เราทำมาใกล้คูณใกล้ได้เท่าไหร่คะบวก สอง เอ็กซ์ นะไกลคูณไกลล่ะก็คือ ห้า เอ็กซ์ คูณบวกหนึ่งนะคะห้าคูณหนึ่งเป็นห้านะคะมันก็จะได้เท่าไหร่บวก ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่าไกลคูณไกลได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะบวก สอง เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ เป็นบวก เจ็ด เอ็กซ์ ได้เท่าพจน์กลางไหมลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ไม่ใช่ก็ลบทิ้งไปเลยค่ะตัดไปเลยทีนี้เรามาดูตัวนี้ลบหนึ่งนะคะใกล้คูณใกล้ใช่ไหมลบหนึ่งคูณ x เป็นลบ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะอ่าไกลคูณไกลล่ะ ห้า เอ็กซ์ คูณสองใช่ไหมห้าคูณสองเป็นลบ สิบ เอ็กซ์ นะคะอ่าอันนี้ไกลคูณไกลลบ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกอย่าลืมนะคะอันนี้คือเครื่องหมายบวกลบ สิบ เอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ใช่ไหมถูกต้องไหมคะวิธีเนี้ยถูกต้องตรงกับพจน์กลางพอดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกค่ะอ่ะไปไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าคำตอบนี้ถูกแต่ว่าเพื่อเป็นการเช็คคำตอบนะอ่ะใกล้คูณใกล้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะใกล้คูณใกล้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ นะคะไกลคูณไกลล่ะ ห้า เอ็กซ์ คูณหนึ่งเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ นะคะอ่าลบ สอง เอ็กซ์ บวกลบ ห้า เอ็กซ์ เป็นลบ เจ็ด เอ็กซ์ นะอ่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสมการนี้เลยค่ะก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะคะคูณด้วย x ลบสองนะคะคือคำตอบค่ะทีนี้ติวเตอร์หญิงจะมี ทริคนะคะ ทริคเพื่อที่ทำให้เราลดเวลาในการทำข้อสอบได้นะคะอ่ะตรงพจน์ที่สองนี้แหละค่ะก็คือให้แยกพจน์ท้ายตรงนี้นะคะออกเป็นสองจำนวนคูณกันก็คือตัวที่ถูกก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะลบหนึ่งคูณลบสองคือตัวตัวนี้นะอ่ะติวเตอร์หญิงใส่ดอกจันให้ลบหนึ่งคูณลบสองการที่เราจะเลือกเราก็สามารถเลือกตัวติดลบได้เลยค่ะเราตัดตัวที่เป็นหนึ่งคูณสองกับสองคูณหนึ่งทิ้งเลยนะคะเพราะว่าทำไมถึงต้องตัดทิ้งตัดทิ้งเลยค่ะไม่ต้องเอามาคำนวณนะคะเพื่อที่จะลดเวลานะคะเราก็ลองทำแค่ตัวลบหนึ่งคูณลบสองกับลบสองคูณลบหนึ่งนะคะให้ลองทำแค่นี้นะทำไมถึงให้ตัดตัวบวกออกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพจน์กลางใช่ไหมตรงนี้นะพจน์กลางคือลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะมันคือลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะถ้าเราเอาตัวบวกตรงเนี้ยหนึ่งคูณสองกับสองคูณหนึ่งมาบวกเนี่ยมันจะคำตอบมันไม่ได้ลบค่ะคำตอบมันจะออกมาเป็นอะไรคะคือตัวนี้นะคือบวก สิบเอ็ด เอ็กซ์ ตรงนี้กับบวก เจ็ด เอ็กซ์ พจน์กลางคือมันจะต้องได้บวกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราดูการที่เราจะเลือกพจน์ท้ายเอาตัวไหนคูณตัวไหนเราจะต้องดูเครื่องหมายของพจน์กลางด้วยพจน์กลางเขาคือลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ตัวลบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตัวพจน์ท้ายอ่ะหนึ่งคูณสองกับสองคูณหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยให้ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะฉะนั้นตอนที่เราเอามาแทนค่าน่ะให้เราเอาแค่สองตัวนี้ก็คือลบหนึ่งคูณลบสองกับลบสองคูณลบหนึ่งแค่นั้นเองนะคะก็คือสมการนี้นะอ่าตรงนี้นะกับสมการตรงนี้ให้เราลองทำแค่สองตัวเนี้ยถ้าตัวไหนได้คำตอบเท่ากับลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ คันนั้นคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะโอเคไหม อ่าติวเตอร์หญิงก็จะย้อนย้อนขึ้นมาตรงนี้นะคะที่เป็นสมการพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะเราก็จะได้แบบนี้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งแบบนี้เลยค่ะให้แยกพจน์ ออกเป็นสองพจน์นะคะอ่าตรงนี้แล้วก็จำได้ไหมก็คือให้เอา ax กำลังสองเนี่ยตรงเนี้ย มาใส่ในพจน์หน้านะคะเอาสองตัวเนี้ยคูณกัน เพื่อให้ได้พจน์หน้าแล้วก็ พจน์หลังค่ะคือ c แล้วก็เอาสองตัวนะคะอ่า มาคูณกันเพื่อให้ได้พจน์ท้ายแล้วก็ เครื่องหมายนะคะเราก็ ใส่เครื่องหมายบวกหรือลบคะบวกนะเพราะว่าอะไรพจน์กลางเราเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ต้องบวกด้วยนะคะ พอจะเช็คคำตอบนะคะเช็คคำตอบก็คือเอา ใกล้คูณใกล้นะคะอ่าได้เท่าไหร่นะคะ บวก ไกลคูณไกลนะคะอ่าไกลคูณไกลได้เท่าไหร่นะคะ เอามาบวกกัน คำตอบนี้ก็จะต้องได้เท่ากับ พจน์กลางนะคะนี่คือวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามค่ะโอเคเพื่อความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราไปดูตัวอย่างอีกสักสามตัวอย่างค่ะก็เป็นการปูพื้นฐานนะคะถ้าใครได้ปูพื้นฐานกับติวเตอร์หญิงนะขอบอกว่าคุณน่ะโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยปูให้เป็นคณิตศาสตร์ทั่วไปนะคะเราไม่รู้ไม่สามารถเดาได้เลยว่ากพเขาจะออกแบบไหนการที่เรารู้พื้นฐานทำให้เราเป็นต่อมากนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ หก เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบห้าเราก็มาดูเลยค่ะขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่าให้แยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์อ่ะเรามาดู หก เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมคะพจน์หน้า พจน์หน้ามันก็จะได้อะไรคะอะไรคูณอะไรได้ หก เอ็กซ์ กำลังสองนะคะก็คืออะไร สาม เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ อ่า สาม เอ็กซ์ สามคูณสองเป็นหกนะคะ x นะคะตัว ฐานเท่ากันแล้วก็ยุบเหลือตัวเดียวนะคะแล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยก็คือหนึ่งนะคะ สอง เอ็กซ์ ก็คือยกกำลังหนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็คือ หก เอ็กซ์ กำลังสองเราก็จะได้พจน์หน้าแบบนี้ค่ะ สาม เอ็กซ์ นะคะอ่า แล้วเราก็พจน์หลัง สอง เอ็กซ์ ค่ะก็ว่างไว้ ทีนี้เรามาหาพ ขั้นตอนที่สองกันเลยก็คือ พจน์ท้ายค่ะ ให้แยกพจน์ท้ายออกเป็นสองจำนวนคูณกันนะคะตัวไหนพจน์ท้ายก็คือลบห้าใช่ไหมคะก็คืออะไรคูณ อะไรสองจำนวนคูณกันได้ลบห้านะคะก็มีอะไรบ้างคะก็คือ ลบห้าใช่ไหมคูณหนึ่งใช่ไหมคะเท่ากับลบห้า และอะไรอีก ก็กลับกันค่ะหนึ่งคูณลบห้า เท่ากับ ลบห้านะคะ อ่ะเราก็ใส่ทำเป็นสองวิธีเลยนะก็คือเราจะเทียบกันว่าตัวไหนถูกตัวไหนผิด ตัวนี้ก็คือ สาม เอ็กซ์ ก็คือเอาลบห้านะคะอ่าลบห้า อันนี้คูณหนึ่ง หนึ่งก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายบวกเนาะบวกหนึ่งกับอ่าอันนี้ก็ใส่ สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะวิธีที่สองก็คือหนึ่งคูณลบห้าก็คือบวกหนึ่ง กับ สอง เอ็กซ์ นะคะ ลบห้า นะคะอ่า อันนี้ก็คือพจน์ท้ายนะคะทีนี้เรามาหาเราจะเช็คได้ยังไงก็คือเรามาดูขั้นตอนที่สามหาพจน์กลางค่ะจากขั้นตอนที่สอง โดยการอะไรนำใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลแล้วก็จะได้เท่าไหร่นะคะได้เท่ากับเท่าไหร่พจน์กลางพจน์กลางก็คือลบ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ให้ได้คำตอบเท่ากับลบ เจ็ด เอ็กซ์ อ่ะเรามาดูค่ะใกล้คูณใกล้ บวกไกลคูณไกลอันแรกก็คือใกล้คูณใกล้ตรงนี้นะคะ กับไกล คูณไกลเอามาบวกกันใกล้คูณใกล้ลบห้าคูณ สอง เอ็กซ์ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ห้าคูณสองเป็นสิบเป็นลบนะคะลบ สิบ เอ็กซ์ บวกด้วยไกลคูณไกล สาม เอ็กซ์ คูณหนึ่ง สาม เอ็กซ์ คูณหนึ่งเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะเอามาบวกกันค่ะ ลบ สิบ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ นะคะ ตัวติดลบเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เอามาลบกันก็คือเหลือลบ เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ ถูกไหมคะได้ตรงตามพจน์กลางไหมได้นะคะเพราะฉะนั้นสมการนี้ถูกต้องอ่ะเรามาลองเช็คคำตอบกับสมการอ่านี้นะคะ ใกล้คูณใกล้ บวกไกลคูณไกลอ่าเราลองดูซิใกล้คูณใกล้หนึ่ง คูณ สอง เอ็กซ์ ก็คือได้บวก สอง เอ็กซ์ นะ แล้วก็บวกด้วย สาม เอ็กซ์ คูณลบห้านะคะก็คือบวกคูณลบได้ลบนะลบ ห้าคูณสามเป็น สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ เหลือเท่าไหร่ สอง เอ็กซ์ บวกลบ สิบห้า เอ็กซ์ ก็เหลือลบเท่าไหร่คะลบ สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ ถูกไหมไม่ถูกนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ค่ะตอบ สาม เอ็กซ์ ลบห้า คูณด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งตัวอย่างที่สองจงแยกตัวประกอบของ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ บวกเก้านะคะ อ่ะ แยกพจน์หน้าพจน์หน้าคือ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองนะคะอะไรคูณอะไรได้ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองก็คืออะไรคะสามคูณสี่ใช่ไหม สาม เอ็กซ์ นะคะ คูณ สี่ เอ็กซ์ ก็จะได้ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองค่ะโอเคไหมทีนี้เราก็ได้พจน์หน้าละก็คืออ่า สาม เอ็กซ์ พจน์หลังก็คือ สี่ เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สองค่ะเขาบอกว่า ให้แยกพจน์ท้ายออกเป็นสองจำนวนคูณกันพจน์ท้ายเราคืออะไรคะ บวกเก้านะ บวกเก้าอะไรคูณอะไรได้บวกเก้าอ่ะเรามาดูก็คืออะไรคะ หนึ่งคูณเก้าได้ไหมหนึ่งคูณเก้าก็ได้เก้านะคะ ก็กลับกันเก้าคูณหนึ่งได้เก้านะคะมีอะไรอีกลบคูณลบก็ได้บวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลบหนึ่งคูณลบเก้านะคะเพราะว่าลบคูณลบได้บวกนะบวกคูณบวกได้บวกลบคูณลบก็ได้บวกนะคะเราต้องใส่ทั้งสองวิธีแล้วก็กลับกันค่ะลบเก้า คูณลบหนึ่งใช่ไหมก็ได้เก้า โอเคทีนี้การที่เราจะเลือกตัวไหนนะติวเตอร์หญิงบอกแล้วว่าให้เราพิจารณาที่พจน์ไหนพจน์กลางตรงนี้ลบสามสิบเอ็ดนะคะการที่เราจะเลือกว่าเอาตัวไหนคูณตัวไหนของของพจน์ท้ายอ่ะพจน์กลางก็คือลบสามสิบเอ็ด x ก็คือติดลบถ้าเราเอาบวกอ่ะ คำตอบมันจะไม่ได้ลบแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องตัด หนึ่งคูณเก้าตรงนี้นะคะกับเก้าคูณหนึ่งทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกมันคูณกันมามันไม่ได้ติดลบเท่ากับพจน์กลางเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสองตัวคือลบหนึ่งคูณลบเก้ากับลบเก้าคูณลบหนึ่งมาลองทำ แยกตัวประกอบนะคะ โอเคเราก็ทำเป็นสองกรณีเลยเนาะอ่ะ อันนี้กรณีแรกกรณีที่สอง สาม เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ สี่ เอ็กซ์ แบบแรกก็คือลบหนึ่งคูณลบเก้าใช่ไหมคะอ่ะเราก็ใส่ลบหนึ่งตรงนี้ลบเก้าตรงนี้แบบสองลบเก้าลบหนึ่ง ลบเก้าใส่ในพจน์ท้ายนะลบหนึ่งเสร็จแล้วค่ะขั้นตอนที่สองไปดูขั้นตอนที่สามค่ะ ให้หาพจน์กลางจากขั้นตอนที่สองนะคะพจน์กลางโดยการนำใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล พอเราใช้ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลจะต้องได้เท่ากับพจน์กลางคือเท่าไหร่คะดูซิพจน์กลางลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ ค่ะเราเอาใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลจะได้เท่ากับลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ นะคะ อ่ะเราไปดูเลยก็ลองบวกเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวโยงไว้ให้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่งงใกล้คูณใกล้นะคะก็คือระหว่างพจน์ไกลคูณไกลระหว่างพจน์อ่ะใกล้คูณใกล้อันแรกก็คือลบหนึ่งคูณสี่ลบคูณบวกได้ลบนะคะลบ สี่ เอ็กซ์ นะ สาม เอ็กซ์ คูณลบเก้านะคะสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะบวกคูณลบได้ลบนะลบยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ โอเคค่ะเราเอามาบวกกันนะยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะสามสิบเอ็ด อย่าลืมเครื่องหมายลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ ถูกไหมคะได้เท่ากับพจน์กลางไหม เท่ากันพอดีลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ ตรงนี้คือคำตอบอ่ะมาตรวจสอบตรงนี้อีกทีนะคะว่ามันใช่ไหมตรงนี้จะต้องไม่ได้เท่ากับลบ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ นะเพราะว่ามันมีคำตอบแล้วอ่ะเราลองดูค่ะ ใกล้คูณใกล้ลบเก้าคูณสี่เป็นเท่าไหร่เก้าคูณสี่เป็น สามสิบหก อย่าลืมเครื่องหมายลบนะลบคูณบวกได้ลบ x นะคะแล้วก็ไกลคูณไกลล่ะ สาม x คูณลบหนึ่งเป็นลบนะคะลบ สาม x ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบบวกลบก็ได้ลบนะ ลบ สามสิบเก้า x ถูกไหมคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบสอง x กำลังสองลบ สามสิบเอ็ด x บวกเก้าจะได้เท่ากับแยกตัวประกอบคือ สาม x ลบหนึ่งนะคูณด้วย สี่ x ลบเก้าคือคำตอบค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ จงแยกตัวประกอบของ สี่ x กำลังสองบวก สิบสาม x บวกสิบนะคะอ่ะขั้นหนึ่งก็คือให้แยกพจน์หน้าเป็นสองพจน์พจน์หน้าคือ สี่ x กำลังสองนะคะ สี่ x กำลังสองก็คือเอาอะไรคูณอะไรคะ สี่ x คูณกับ x ใช่ไหมคะ อ่า สี่ x คูณ x ได้เท่ากับ สี่ x กำลังสองเราก็ใส่เป็นสองพจน์แบบนี้เลยค่ะ สี่ x นะคะ ตรงนี้ x นะคะ อ่าเราก็กลับอ่าเขียนตรงนี้ไว้เลยเพราะว่าขั้นตอนที่สองมันจะต้องมีให้เลือกอยู่แล้วนะคะ กับ x ต้องทำสองวิธีพอขั้นตอนที่สองคืออะไรแยกพจน์ท้ายออกเป็นสองจำนวนคูณกัน พจน์ท้ายของเราคืออะไรคะบวกสิบอะไรคูณอะไรได้บวกสิบ ห้าคูณสองไหมอ่าก็คืออะไรคะ มันจะมี ห้า คูณสองใช่ไหมคะ สองคูณห้า แล้วก็ลบคูณลบได้บวกเหมือนกันใช่ไหม ลบห้าคูณลบสอง แล้วก็ลบสอง คูณลบห้า ทั้งหมดนี้เท่ากับสิบค่ะ แต่ว่าเราจะเอาตัวไหนให้เราดูที่ไหนคะพจน์กลางติวเตอร์หญิงบอกแล้วอย่าลืมนะพจน์กลางของเรานะคะก็คือบวก สิบสาม x พจน์กลางเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้น จะต้องไม่ใช่ตัวที่เป็นลบค่ะเพราะว่าตัวที่ลบเราลบออกมามันจะต้องพจน์กลางจะต้องติดลบเพราะฉะนั้นลบออกเลยก็คือจะได้แค่ห้าคูณสองกับสองคูณห้าตรงนี้นะคะแล้วก็ไปใส่ในขั้นนี้เลยค่ะก็คือห้าคูณสองใช่ไหมก็คือบวกนะคะ บวกห้าตรงนี้บวกสองกับอันที่สองคือสองคูณห้าก็คือบวกสอง กับบวกห้านะคะ ต่อไปเราไปดูขั้นที่สาม หาพจน์กลางจากขั้นตอนที่สองโดยนามใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลพจน์กลางของอันนี้คืออะไรบวก สิบสาม x ค่ะ เรามาดูซิเอาใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลมันจะได้เท่ากับบวก สิบสาม x สมการไหนได้นะคะตรงนี้นะใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลอ่ะใกล้คูณใกล้ห้าคูณ x เป็นเท่าไหร่ ห้า เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็นบวกนะ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ คูณสองเป็น บวกเหมือนกันนะ สี่คูณสองเป็น แปด เอ็กซ์ ค่ะ บวก ห้า เอ็กซ์ บวก บวก แปด เอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่ บวก สิบสาม เอ็กซ์ อ่า ได้เลยคำตอบหรือยัง ถูกต้องค่ะ ตรงกับพจน์กลาง ตรงนี้คือคำตอบ อ่า ลองเช็คคำตอบตรงนี้ดู ว่ามันใช่ไหมนะคะ สองบวกสองคูณ x เป็นบวก สอง เอ็กซ์ นะคะ สี่ เอ็กซ์ คูณบวกห้าเป็นบวก ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบ นะ อ่า บวกกันได้เท่าไหร่ บวก ยี่สิบสอง เอ็กซ์ ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราทวนคำตอบละ ถือว่าถูกต้อง คำตอบตัวอย่างที่สามที่บอกว่าให้แยกตัวประกอบของ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบสาม เอ็กซ์ บวก สิบ ก็จะได้เท่าไหร่คะ แยกออกมาเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกห้า นะคะ x บวกสอง คือคำตอบค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ในเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องเดียวกันกับการคูณพหุนามนะคะ ให้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นการสลับกันแค่นั้นค่ะ อ่า แยกตัวประกอบไปคูณพหุนาม คูณพหุนามกลับมาแยกตัวประกอบ ซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเรากลับวิธีการคิดกันแค่นั้นนะคะ แล้วก็ส่วนการหาพจน์หน้าพจน์กลาง แล้วก็พจน์หลังนะคะ อันนี้เราจะต้องอาศัยความที่เราคุ้นชินนะคะ ฝึกทำบ่อยๆ ก็จะทำให้เราคิดได้เร็วนะคะ การที่จะเอาพจน์หลังอะหลังคูณหลังคูณอะไรเพื่อที่จะได้พจน์กลางนะคะ บางทีล่ะเราอาจจะคิดในใจเราก็ได้ตัวเลขแล้วนะคะ อันนี้คือเราต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการแยกตัวประกอบของพหุนามก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ.